สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อพบเจอกับยายดวนคือเก่านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ยายดวนสิมาเล่าเรื่องแหวกแนวเด้อพี่น้อง อันฟังแต่เรื่องผีเรื่องวิญญาณ มาฟังเรื่องตลกขำๆพี่น้อง จักเรื่องเนาะ เรื่องนี้ล่ะ เกิดขึ้นอยู่กับตัวยายดวนเองเด้อพี่น้องยายดวนสิเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดปีขึ้นหลัง ยายดวนนี่สิมักไปเล่นไพ่เก้าเกพี่น้อง อันนี้ อันนี้เรื่องขำๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเล่นนี่ ไปเล่นอยู่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง ในหมู่บ้านนี่ก็คือหมายถึงว่า กลางบ้านนี่มันสิมีฮ่มไผ่ มันสิมีกอหวายแหมมันนี่มันสิเป็นป่าแบบร่มรื่นพี่น้อง มันเย็นนั่งเล่นไพ่นี่โอ้ยพี่น้องเย็นสบายขนาดนี้ ไปนำกันมื้อนั้นสิบขา ไปเล่นมันนี่แม่ม่านคนท้องก็มีพี่น้องท้องปุ่งใหญ่ๆไปเล่นนำกันมานี่ ยายดวนนั่น ไปขายหวยใต้ดิน ยายดวนนั่นก็เลย เฮาก็นั่งลงเฮาก็นั่งเล่นได้สองตา มานี่ยายดวนก็เลยเหลียวไปเห็นคนแปลกหน้ากำลังเดินมา มานี่ ยายดวนรู้เด้ ว่าทหารแน่นอน ยายดวนก็เข้าห้องน้ำพี่น้องจะเป็นงูมันซัวครับไปเข้าห้องน้ำบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงอันอยู่ข้างนอกนี่พากันแตก แตกวืนรถแล่นแหมแล่นไปไผไปมันหือทหารมากครับยายดวนนั่นคอยย่องย่องมันเอาบิลเลขแหมเอาสมุดสีกนั่นเอาไปซ่อนไว้ใต้บันไดเอาผ้าอันเช็ดเท้าน่ะแหมอันปกไว้ เขาไปรีในห้องน้ำบัดนี้ซุ่มทหารนั่นไล่ก็ไล่เด้ไล่แม่ม่านท้องปุ่งน่ะแหม อันแม่เราก็มีได้ไปนำกัน ไล่ออกทั้งพุ่นมานี่ผู้แม่น่ะ ทำท่าไปกวาดอันกวาดกวาดใบไม้นี่แหมมานี่ผู้ลูกนั่นนอนอยู่ตะแคพี่น้องท้องใหญ่แหมอันทำท่าเจ็บท้องโอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องแหม ข้อยก็จะหัวพ่อข่อยแต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้เขาบอกให้ฟังเรื่องที่ซุ่มเขาแลนมากเขาบอกให้ฟังแต่ว่าตอนนั้นยายดวนอยู่ในในห้องน้ำอยู่ บัดนี้ทหารว่าเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นทหารถามเราเจ้าบ่เห็นบ่นี่ข่อยกวาดหน้าบ้านอยู่นี่ อันยายอีกผู้เล่นไพ่นำกันนั่น บัดนี้แม่นไผนอนอยู่นั่นว่าซั่นแต่แท้เขานำไปเขารู้แล้ว แม่นไผนอนอยู่นั่นว่าซั่นบัดนี้ ลูกข่อยนี่ล่ะว่าซั่นไปนอนอยู่บ้านผู้อื่นได้พี่น้องแล่นไปไม่ไปนอนอยู่บ้านเขาเจ้ามันเจ็บท้องนี่ข่อยสิโทร อี เอ็ม เอส มาเอาอยู่ว่าซั่นพี่น้องแน่บัดนี้จับโทรศัพท์ขึ้นทำท่าเว้าว่า โทร อี เอ็ม เอส นี่แหม อันว่ามาเอาแน่อันลูกก็เจ็บท้องน่ะแหมบัดนี้ทหารเขาก็บ่จับดอกเพราะว่าเขาจับบ่ได้ค่านั้นเขาเขาว่าเล่นแม่นบ่ล่ะ บัดนี้อีกผู้นึงแล่น แล่นแล่นไป ไปดกผมหงอกพี่น้องไปดกผมหงอก บัดนี้ทหารก็นำไปเด้ทหารนำไปบัดนี้ทหารได้ว่าโอ้ยว่าซั่นอันเมื่อยบ่นี่ดกผมหงอกนี่ โอ้ยเมื่อยอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นหน้าทหารเด้บัดนี้ อันคันเมื่อยนี่ลุกมาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า บัดนี้ ลุกมานี่ตกใจเนาะว่าทหารบัดนี้โอ้ยอย่าจับข่อยเถาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่จับบ่ได้ไปนำกันเดี๋ยวนี้ว่าซั่นทหารว่าลุกไปเด้ลุกไปบัดนี้จับไปได้ผู้หนึ่งอะเด้ไปทำท่าดกผมงอกนั่นแหมบัดนี้มาฮอดตายายดวนเด้บัดนี้ยายดวนอยู่ในห้องน้ำเนาะทหารน่ะก็เลยว่าเป็นไผในห้องน้ำออกมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่นบัดนี้ยายดวนก็ย้านเนาะยายดวนก็เลยเดินออกมาอันเจ้าแม่นเจ้าของบ้านแม่นบ่ยายดวนก็เลยว่าบ่บ่แม่นเอาเจ้าไปอยู่หยังห้องน้ำเอาก็ก็ปวดปวดขี้ปวดเยี่ยวเป็นเนาะว่าซั่นเจ้ามาหยังเจ้าจังได๋มาขี้มาเยี่ยวมื้อนี้พี่น้องซ้ออันจับแขนยายดวนแม่มาซ้ออยู่อั่นอยู่ตารางเรือนเขาเจ้าเนาะอยู่ใต้ถุนบ้านแหมเจ้าเป็นหยังจังได๋มาขี้มาเยี่ยวอยู่บ้านเขาเจ้ายายดวนก็บ่ของบ่ค่าพี่น้องความเว้าข่อยมาเช่าที่ปลูกอ้อยยายดวนว่าจั่งซี้เนาะเช่าที่ปลูกอ้อยสิได้ใบเซ็นสัญญาเจ้าบ่มียายดวนว่าเจ้าอย่ามาตั๋วข่อยนี่หลักฐานนี่เห็นบ่นี่ไพ่นี่ไพ่อยู่มือนี่หมู่เจ้าเล่นอยู่วงก็อย่าแล้วข่อยบ่ได้เล่นข่อยก็บ่มีใบเช่าที่ตั๋วข่อยมาเช่าในฐานะพี่น้องนี่เลาเป็นแม่ใหญ่ข่อยยายดวนว่าบัดนี้ยายดวนนั่นใส่เกิบคนละข้างพี่น้องคนละสีพร้อมเกิบสีแดงกับสีดำบัดนี้ทหารมันเลยว่าจั่งซี้ล่ะเจ้าเบิ่งรองเท้าเจ้าบ่ว่าซั่นเจ้าใส่รองเท้าอิหยังมายายดวนเลยก้มเบิ่งโอ้ยยายดวนยายดวนเลยบ่ปากยายดวนยายดวนก็เลยว่าห้วยเจ้าลากแขนข่อยมาเนาะข่อยก็ซุบมาเลยตัวคู่ใดก็ได้รองเท้าข่อยก็สวมมาเลยแหล้วว่าซั่นทหารบ่ปากบัดนี้อันซุมมันซุมที่บ่ได้เล่นไพ่แหมเขายืนเบิ่งอันทหารนั่นถามยายดวนนี่แหมบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องสิบกว่าคนเขาว่าโอ้ยรอดบ่น้อเขาว่ายายดวนนี่รอดบ่น้อรอดบ่น้อเขาย้านข่อยถูกจับน่ะแหมพี่น้องย้านยายดวนถูกจับบัดนี้เขาเลยว่าจั่งซี้ล่ะเออมื้อนี้เจ้ารอดเด้อเขาว่ามื้อหน้าอย่าเจอเจ้าเขาว่าจั่งซี้เอ้ยมื้อหน้าข้อยบ่เล่นอยู่แล้วไพ่ข้อยบ่เคยเล่นไพ่ยายดวนว่ายายดวนก็เลยมาขี่มอไซค์มา มานอนอยู่อู่อยู่เปอยู่เรือนนี่แหมบัดนี้มันเป็นติดถนนเนาะบ้านยายดวนเนาะบัดนี้ทหารนั่นขี่รถผ่านมาเขาฮ้องใส่ยายดวนว่าจั่งซี้ล่ะไปเช่าที่ได้จักไร่น้อมื้อนี้ ว่าซั่นว่ายายดวนแหมโอ้ยยายดวนก็เลยว่าโอ้ยได้ห้าสิบไร่อยู่เด้ยายดวนว่าบัดนี้เขาก็บ่ปากเขาก็ยิ้มดอกว่าเขาหัวขวนเขาว่าโอ้ยเฒ่านี่มาเก่งแท้เขาว่ายายดวนแหมเขาสอยายดวนถามยายดวนนี่ยายดวนสิบ่คาเลยบ่ของเลยมื้อนี้คันแม่นยายดวนเออๆอาๆเออนี่ถูกจับแน่นอนบัดนี้มื้อหลังมาพี่น้องยังบ่หลาบเด้ไปเล่นอยู่ในเรือนคนพี่น้องไปเล่นอยู่ในบ้านบัดนี้มันมีผู้โทรแจ้งแม่นบ่ล่ะเล่นสิบสองขาเล่นอยู่ในหั้นสิบสองขาบัดนี้มันมีผู้โทรแจ้งบัดนี้หมาเห่าบัดนี้หมาเห่าบัดนี้เฮ้ยหมาคือเห่าแท้บอกผู้ใดไปส่องเบิ่งก็บ่มีผู้ส่องพากันลุ้นไพ่ไพ่ตาน่ะมันเป็นไพ่ตาซื้อบัดนี้พี่น้องเงินมันหลายแม่นบ่ล่ะเงียบ พากันเงียบคักเงียบแน่พากันลุ้นไพ่ย้านแจกย้านแจกบ่ถือกันขาน่ะแหมเพราะว่ามันเป็นตาซื้อ บัดนี้หมาก็เห่ามาบอกคนไปเบิ่งก็บ่ไปเบิ่ง ยายดวนนั่นก็เลยหมอบมา ยายดวนนั่นก็เลยส่อง ส่องหน้าต่างพี่น้องเอ้ยย่างแหม ย่างว่ามันสิบกว่าคนตำรวจนั่น เขาย่างใส่เฮือนอีกหลังนึงเด้เพราะว่าเขาโทรแจ้งว่าบ้านหลังนั้นเด้บ่แม่นบ้านหลังนี้ มันในช่วงจังหวะนั้นเงียบพอดีบ่ได้สู้กันว่าอันจ่ายผิดจ่ายถูกไหมพี่น้องมันก็เลยเป็นเงียบ ยายดวนก็เลยมาส่องเบิ่งหน้าต่าง ยายดวนเห็นยายดวนสั่นจังซี่พี่น้องข่อยก็หมอบแล้วหมอบก็คลานออกมาข่อยบ่สนใจกับตาซื่อเลย คลานออกมาบัดนี้ ตำรวจนั่นมันย่างผ่านไปทางพุ่นเด้โซนพุ่น คลานออกมาข่อยก็แล่นแล้วพี่น้องข่อยแล่นก่อนหมู่นี่บัดนี้อีกผู้นึงเห็นข่อยแล่น ก็แล่นข่อยแล่นหันเด้พี่น้องข่อยผู้น้อยๆเนาะป๊าดพี่น้องข่อยแล่นแป๊บเดียวพี่น้องข่อยว่ามันประมาณเบิ่งเด้อ ข่อยว่าประมาณ ร้อยเมตรพุ่นล่ะ ข่อยแล่นน่ะ นำก้นข่อยก็มีบัดนี้ สิเว้าให้ฟังบัดนี้อีกหลังนึงก็เล่นเด้เล่นตีขาดไปหลังนั่นหลังนั้นมีสี่ขาได้เบิดซุคนตีขาสี่ขาแต่ว่าซุมมาเล่นเกนี่บ่ได้บัดนี้ ซุมตีขาดนั่นพี่น้องแล่นมาเข้าห้องน้ำมองมาเข้าห้องน้ำเฮือนหลังเฮือนหลังเล่นไพ่เกนี่แม่ ก็ยังว่าบัดนี้นี่ มาค่ายในห้องน้ำไปบ่ได้ เขาเขา เขาได้ซุ่มเล่นตีขาดแต่ว่าซุ่มเกเขาบ่ได้จักคนซุ่มเกนั่นแล่นหนีเนาะมึงแน่บัดนี้ ได้บ่ได้ซุ่มตีขาดมาขายในห้องน้ำโอ้ยยายดวนหัวยายดวนนั่นสั่นรองเท้าก็บ่เอาเจ้าฟังพี่น้อง รองเท้าก็บ่ได้มึงแน่แล่นน่ะแหมแล่นหนีน่ะแหมป๊าดข่อยออกก่อนหมู่เด้อพี่น้องคันเว้าเรื่องเล่นนี่ข่อยสิเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเบิดมื้อก็บ่ก็บ่แล้วเขาจับได้สี่คนสี่คนนั่นคือพวกเล่นตีขาดแต่ว่าซุ่มเกสิบสองขานี่บ่ได้จักคนเลย แล่นหนีเบิด <laughs> แล่นหนีเบิดบัดนี้ซุ่มซุ่มตีขาดปัดมาเข้าห้องน้ำมื้ออันเฮือนหลังเล่นเกนี่แหมข่อยอยากหัวหลายบัดนี้บ่หลาบพี่น้อง มื้อหลังมาไปเล่นทงนา ไปเล่นทางนาอยู่ห่มไผ่อยู่ห่มไผ่เนาะข่อยก็มักเล่นได้พี่น้องตะกี้ไปเล่นมาที่นี่ เขานั่นว่าทหารมาเนาะ ปีนั้นก็ไปตะนายตะนายทหารนั่นออกล่าจางคัก บัดนี้เล่นน้ำกันนั่นแปดขาอยู่ห่มไผ่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเดือนหาเนาะเดือนหาตอนนั้นตอนเที่ยงได้เวลานั่นสิบสองนาฬิกา บัดนี้เขาตะโกนมาว่า ไปแม่ทหารมาเศร้าไหมว่าซั่นบัดนี้ มีคู่กับมีน้ำกันได้เล่นน้ำกันนั่นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ข่อยแล่นออกก่อนหมู่พี่น้องดากนี่มดลงพวงลงพวงเขาเว้าพี่น้องเอ้ยขี้ดินทรายไม่มองกันเขากู้มันใหม่ๆนี่แหม มันฮ้อนส่ำใดรองเท้าบ่ใส่แหมข่อยแล่นปืนโน่นมานี่ เขาว่าเขาตั๋วทหารท่านไหนมาบ่มีทหาร กลับขึ้นมากลับขึ้นมาเขาว่า มันบ่ได้ยินเลยพี่น้องบ่ล่ะมันย้านแล่นอย่างเดียวบืนขึ้นโน่นพี่น้องเมื่อโน่นขี้ดินทรายนี่แหมคู่กับพ่อคู่ คนแล่นนำก้นยายดวนก็ว่าหน่อยคนข่อยออกหน้าก่อนหมู่ยายดวนนี่แล่นหันพร้อมเด้พี่น้อง ออกหน้าก่อนหมู่แต่แรกแต่แรกมันนี่ <laughs> ซุ่มยืนเบิ่งแม่อยู่ห่มไผ่นี่แหมหัวหัวขวัญกลับขึ้นมากลับขึ้นมาอย่าไปกลับขึ้นมามันบ่แม่นกลับขึ้นมายายดวนนั่นจนแล่นไปฮอดอีกหลังหนึ่งไปเข้าในโอ่งแดงเขาโอ่งใหญ่ๆนี่แหมอันโอ่งบ่มีน้ำเด้มันหน้าแล้งบ่ล่ะ ลงปีนลงโอ่งแดงพี่น้องไปเข้าเข้านำกันเบิดทั้งสี่คนทั้งคู่แหม ฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดมันนี่ บอกกันว่าอย่าเว้าเด้ออย่าเว้าอย่าปากอย่าปากอย่าเว้ามันนี่ จังเสียงโอ่งมันจังก้องเนาะ มันนี่เจ้าของบ้านนั่นเขาเจ้ายังมาออกมามันบ่มีทหารมาผู้เจ้าก็ไปอยู่หยังในโอ่งข่อยออกมามันนี่พากันปีนออกมาเขาได้ย้อนอันย้อนบันไดใหม่ไม่ลงไปให้ขึ้นมา บัดนี้กลับไปกอไผ่หมองเล่นไผ่เขาหัวหัวขวนเขาเลยว่ายายดวนเจ้าซะมาแล่นหันแท้ดากเจ้ามดลงขวงลงขวงขึ้นโน่นพี่น้องบัดนี้ ตีนนี่เว้าขอโทษเด้อตีนนี่โพงเบิดพี่น้องขี้ดินทรายแหมมันฮ้อนเนาะ ตีนนี่โพงเบิดบางในพี่น้องจนได้เอาหวานหางจระเข้มาทาเอาซ้ำไหนเอาคันเว้าเลี้ยงเล่นนี่โอ้ยบ่เบิดเป็นจักเทื่อพี่น้องมันหลายหม้องเด้บ่เล่นนั่น นี่ล่ะก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ขำขันตลกขำขันเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นสมัยก่อนก็คดีเด็ดพุ่นละช่องเจ็ดพุ่นละอันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องเกิดขึ้นกับยายดวน ข่อยมีแต่แล่นพี่น้องแล่นอย่างเดียวเด้อข่อยนั่น ข่อยย้านตำรวจจับคันจับนี่ลูกเห็นลูกสิว่าแม่นบ่ล่ะข่อยก็ต้องแล่น ลี้เล่น นั่นล่ะคลิปนี้ยายดวนก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นคลิปตลกขำขันพี่น้อง แล้วมาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง แล้วก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณสำหรับกดไลค์ คอมเมนต์กดติดตาม กดติดตามช่องยายดวนชวนกินเที่ยวแล้วก็ เขาเป็นกำลังใจให้ยายดวนขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ